สวัสดีครับ วันนี้ 10 กุมภาพันธ์ 2026 นะครับ
สวัสดีค่ะ
เรากำลังจะมาคุยกันถึงเรื่องราวที่ต้องบอกว่าเป็นประวัติศาสตร์เลยที่กำลังจะถึงจุดสิ้นสุดแล้ว
การเดินทางด้วยเท้าครั้งใหญ่ของคณะสงฆ์ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ภารกิจที่ชื่อว่า Walk for Peace ระยะทางกว่า 3,700 กิโลเมตร
โห 3,700 กิโลเมตร
ครับ และวันนี้คือวันที่พวกท่านกำลังจะเดินไปถึงจุดหมายปลายทางแล้ว ก็คือกรุงวอชิงตันดีซี
เป็นเรื่องที่น่าติดตามมากเลยนะคะ คือเริ่มจากจุดเล็กๆ ที่วัดหอมดาวในเท็กซัส
ใช่ครับ ศูนย์วิปัสสนาภาวนาที่เมืองฟอร์ตเวิร์ธ
แล้วก็กลายเป็นปรากฏการณ์ที่แบบว่าจับใจคนทั้งอเมริกาไปเลย
ภารกิจของพวกเขาจริง ๆ ก็เรียบง่ายมากนะครับ คือการเดินเพื่อเผยแผ่สารแห่งสันติภาพ
ความเมตตาแล้วก็การไม่ใช้ความรุนแรง
แต่ความเรียบง่ายเนี่ยแหละครับ ที่ดูเหมือนจะมีพลังมาก แล้วก็ยังมีตัวละครสำคัญที่ไม่มีใครคาดคิดด้วย
อ๋อ อโลกะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ สุนัขกู้ภัยจากอินเดียที่ตอนนี้กลายเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของงานนี้ไปแล้ว
เป็นขวัญใจของผู้คนไปเลย
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันครับว่าการเดินทางครั้งนี้มันมีความหมายยังไง พวกท่านต้องเจออะไรมาบ้างแล้วทำไมการกระทำที่ดูสงบนิ่งแบบนี้ ถึงสร้างแรงสั่นสะเทือนในสังคมที่มีความแตกแยกสูงอย่างอเมริกาได้
ประเด็นนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะว่าในยุคที่ทุกอย่างมันเร็วไปหมดเลย ข้อมูลข่าวสารถาโถมใส่เราตลอดเวลา
ครับ
การเคลื่อนไหวที่มันสวนกระแสด้วยความช้าความสงบแบบนี้ กลับกลายเป็นสิ่งที่โดดเด่นขึ้นมา
เหมือนเป็นเสียงกระซิบที่ดังกว่าเสียงตะโกน
ใช่ค่ะ เป็นความเรียบง่ายที่ทรงพลังจริง
งั้นเรามาเริ่มกันที่กำหนดการในช่วงสุดท้ายของการเดินทางกันก่อนเลยนะครับ วันนี้ 10 กุมภาพันธ์
ๆ ถึงวอชิงตันดีซีแล้ว
ใช่ครับ และมีกำหนดการจะไปเยือนมหาวิหารแห่งชาติวอชิงตันด้วย
ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญทางจิตวิญญาณของประเทศเลยนะคะ
ครับ และพรุ่งนี้แหละครับวันที่ 11
พรุ่งนี้กิจกรรมจะไปจัดที่อนุสรณ์สถานลินคอล์นค่ะ จุดนี้สำคัญมากนะคะ
อ๋อ ที่เดียวกับที่ดรมาร์ตินลูเทอร์คิงจูเนียร์
ใช่เลยค่ะที่ท่านเคยกล่าวสุนทรพจน์ I have a dream อันโด่งดัง การเลือกสถานที่นี้คือจงใจแน่นอน เป็นการเชื่อมโยงภารกิจสันติภาพเข้ากับประวัติศาสตร์การต่อสู้เพื่อความเท่าเทียมของอเมริกา
ชัดเจนมากครับ จากนั้นวันที่ 12 ก็จะเดินทางต่อไปที่เมืองแอนนาโพลิส รัฐแมริแลนด์
ค่ะ
ก่อนจะเดินทางกลับเท็กซัสด้วยรถบัส
แต่การเดินทางยังไม่จบแค่นั้นใช่ไหมครับ
ยังค่ะ การเดินทางจะปิดฉากแบบสมบูรณ์จริง ๆ ในวันที่ 14 กุมภาพันธ์
วันวาเลนไทน์พอดีเลย
ใช่ค่ะ เป็นการเลือกวันที่สวยงามมาก คณะสงฆ์จะเดินเท้าอีก 6 ไมล์สุดท้ายกลับไปที่จุดเริ่มต้น
ก็คือที่วัดหอมดาว
ใช่ครับ เป็นการเดินให้ครบรอบวงจร ปิดฉากภารกิจอย่างสมบูรณ์เลย
ผมนั่งนับวันดูแล้วเนี่ย พอดีเป๊ะเลย108วัน
อันนี้เป็นความตั้งใจหรือว่าเป็นเรื่องบังเอิญครับเนี่ย
เชื่อว่าตั้งใจแน่นอนค่ะ เพราะเลข 108 นี่มีความหมายลึกซึ้งมากในความเชื่อทางตะวันออก โดยเฉพาะในพุทธศาสนา
ครับ มันมีความหมายว่าอะไรล่ะครับ
คือมันเชื่อมโยงกับหลายอย่างเลยค่ะ อย่างเช่น กิเลส108อย่างที่มนุษย์ต้องก้าวข้าม หรือว่าจำนวนเม็ดในสร้อยประคำก็มี108เม็ด
อ๋อ ที่ใช้สวดมนต์ภาวนา
ใช่ค่ะ การที่การเดินทางจบลงที่108วันพอดี มันเลยเหมือนเป็นสัญลักษณ์ว่า ภารกิจนี้คือการก้าวข้ามอุปสรรคทั้งภายนอกและภายในจนสำเร็จบริบูรณ์แล้ว
โอ้ พอรู้ความหมายเบื้องหลังแล้ว มันทำให้การเดินทางนี้ดูมีมิติมีความลึกซึ้งขึ้นมาอีกเยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่กว่าจะมาถึงวันที่108ได้นี่ เส้นทางที่ผ่านมานี่สาหัสจริง
สาหัสมากค่ะ มีบททดสอบที่หนักหน่วงเข้ามาตลอด
ๆ โดยเฉพาะอุบัติเหตุครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายนปีที่แล้ว
ใช่ค่ะ เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นใกล้ๆเมืองเดตันที่เท็กซัส มีรถบรรทุกพุ่งเข้ามาชนรถคุ้มกันของคณะสงฆ์
รุนแรงมากเลยใช่ไหมครับ
รุนแรงมากค่ะ ทำให้พระสงฆ์บาดเจ็บสาหัสถึง2รูป หนึ่งในนั้นคือพระอาจารย์มหาดำพรหมสาร
ท่านอาการหนักมาก
หนักมากจนท่านต้องสูญเสียขาท่อนล่างไปค่ะ เป็นเหตุการณ์ที่น่าจะบั่นทอนกำลังใจของทุกคนอย่างมหาศาลเลย
แค่คิดภาพตามก็น่ากลัวแล้วนะครับ การเดินทางอาจจะจบลงตรงนั้นเลยก็ได้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันตรงกันข้าม
ใช่ค่ะ พระอาจารย์มหาดำท่านมีกำลังใจที่เข้มแข็งมาก
และที่น่าทึ่งที่สุดคือ หลังจากพักฟื้น ท่านกลับมาร่วมเดินกับคณะอีกครั้งในช่วงท้ายๆ
มันเป็นภาพที่ทรงพลังจนพูดไม่ออกเลยนะคะ
ใช่ครับ คือคนที่เพิ่งสูญเสียขาไป แต่ยังกลับมาร่วมเดินต่อให้จบภารกิจ
มันคือการกระทำที่สื่อสารได้ดังกว่าคำพูดนับล้านคำเลยค่ะ มันแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นที่เป็นของจริง ไม่ใช่แค่คำพูดสวย
นี่คือสิ่งที่ทำให้คนศรัทธา
ๆ ใช่ค่ะ เพราะพวกเขาเห็นความเสียสละจริงๆ
แล้วนอกจากอุบัติเหตุก็ยังมีความท้าทายทางกายภาพที่โหดไม่แพ้กันเลย
อืม
พระสงฆ์บางรูปโดยเฉพาะพระภิกขุปัญญากา ผู้นำการเดินท่านเลือกที่จะเดินเท้าเปล่า
หรือสวมแค่ถุงเท้าบางๆตลอดทางเลยนะคะ
เพื่อที่จะได้สัมผัสกับพื้นดินอยู่กับปัจจุบันขณะจริงๆ
ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเท้าของพวกท่านต้องเจอทุกสภาพอากาศเลยค่ะ ตั้งแต่ถนนร้อนๆทางตอนใต้
ไปจนถึงพายุหิมะ ความหนาวเย็นทางฝั่งตะวันออก
มันคือการปฏิบัติธรรมที่ใช้ร่างกายเป็นเครื่องมืออย่างแท้จริงเลย และแน่นอนว่ามันส่งผลกระทบต่อร่างกายหนักมาก
และไม่ใช่แค่พระสงฆ์นะครับที่ต้องเจอบททดสอบ
ค่ะ
สุนัขสันติภาพอย่างอโลกะก็ไม่เว้น
อ๋อใช่ค่ะ อโลกะก็บาดเจ็บเหมือนกัน
เกิดอะไรขึ้นครับ
เมื่อวันที่ 12 มกราคมที่ผ่านมาค่ะ อโลกะมีอาการบาดเจ็บที่ขา คือเอ็นไขว้หน้าข้อเข่าฉีกขาด ซึ่งจริงๆ เป็นอาการเรื้อรังมาตั้งแต่ตอนอยู่อินเดียแล้ว
จนต้องผ่าตัดใหญ่เลย
ใช่ค่ะ ต้องเข้ารับการผ่าตัด TPLO ที่รัฐเซาท์แคโรไลนา ซึ่งเป็นการผ่าตัดใหญ่สำหรับสุนัขเลยนะคะ
ครับ แล้วหลังจากนั้นก็ต้องพักฟื้นยาวเลยสิครับ
ใช่ค่ะ เดินได้ในระยะทางและเวลาที่จำกัดเท่านั้น ซึ่งเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่มากในโซเชียลมีเดีย ทุกคนส่งกำลังใจให้อโลกะกันแบบล้นหลามเลย
การที่ทั้งคนทั้งสุนัขต้องเจออุปสรรคหนักขนาดนี้ มันน่าจะทำให้ทุกอย่างหยุดชะงักไปเลยนะครับ แต่ดูเหมือนว่าผลมันกลับตรงกันข้าม
ถูกต้องเลยค่ะ อุปสรรคเหล่านี้ไม่ได้ทำให้เรื่องราวมันอ่อนแอลงเลย แต่กลับเสริมให้มันทรงพลังขึ้นไปอีก
มันแสดงให้เห็นถึงความจริงแท้มากขึ้น
ใช่ค่ะ มันแสดงให้เห็นถึงความเปราะบาง ความเป็นมนุษย์ แต่ในขณะเดียวกันก็แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของจิตใจ ที่เอาชนะความเจ็บปวดทางกายได้ นี่คือแก่นของเรื่องเล่าที่ดีเลยค่ะ คือการเอาชนะอุปสรรค
ทีนี้พอพูดถึงสิ่งที่คนเชื่อมโยงได้เนี่ย ดูเหมือนว่าจะมีพลังหนึ่งที่ดึงดูดผู้คนได้อย่างมหาศาลเลยในการเดินทางครั้งนี้
พลังของอาโลกะ
ใช่ครับ พลังของสุนัขตัวหนึ่งนี่แหละ เรื่องราวของเขานี่น่าสนใจมาก
น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ ต้องย้อนกลับไปปี 2022
ครับ
ตอนนั้นอาโลกะยังเป็นแค่สุนัขจรจัดในอินเดีย แล้วไปเจอคณะสงฆ์กลุ่มนี้ที่กำลังปฏิบัติธุดงค์
แล้วมันก็เริ่มเดินตาม
เดินตามไม่ยอมไปไหนเลยค่ะ เหมือนในหนังเลย
<laughs> ใช่ครับ
คือเดินตามต้อยๆ ถึงจะเจออุปสรรค โดนรถชน ป่วยหนัก ก็ยังพยายามกลับมาเดินตามให้ได้
จนสุดท้ายพระอาจารย์ก็ใจอ่อน
ใหม่เลย
แล้วอโลกะก็มีเอกลักษณ์ที่น่าจดจำมาก คือลายรูปหัวใจบนหน้าผาก
ใช่ค่ะ เหมือนธรรมชาติสร้างมาให้เลย
กลายเป็นภาพจำที่ใครเห็นก็เอ็นดู
และพลังของอโลกะก็ถูกขยายออกไปอย่างรวดเร็วมากผ่านโซเชียลมีเดีย
เพจ Walk for Peace นี่ผู้ติดตามพุ่งขึ้นเป็นหลักล้านเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ในเวลาแค่ไม่กี่เดือน แล้วที่น่าสนใจคือ ทีมงานมีการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยด้วย มีการอัปเดตตำแหน่งผ่านแผนที่สด หรือ Live Map บนเว็บไซต์
อ๋อ ที่อัปเดตทุกๆ 15-60 นาที
ใช่ค่ะ ทำให้คนทั่วโลกรู้สึกเหมือนได้ร่วมเดินทางไปกับพวกเขาแบบเรียลไทม์เลย
มันสร้างความรู้สึกมีส่วนร่วมอย่างมหาศาลเลยนะครับ เหมือนเรากำลังดูเรียลิตี้โชว์ที่เอาใจช่วยตัวละครเอกอยู่ตลอด
มีคนวิเคราะห์ปรากฏการณ์นี้แล้วเรียกว่า Aloka Effect ค่ะ
Aloka Effect
ค่ะ เป็นแนวคิดที่ว่าบางครั้งองค์ประกอบเล็กๆ ที่ดูเหมือนจะไม่สำคัญเนี่ย สามารถกลายเป็นสัญลักษณ์ที่ทรงพลังที่สุดได้
แล้วก็เป็นประตูที่ดึงดูดการมีส่วนร่วมจากคนทั่วไปได้
ใช่ค่ะ อโลกะทำหน้าที่นั้นได้อย่างสมบูรณ์แบบมาก มันทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมชั้นดีเลย
โดยเฉพาะกับคนที่ไม่คุ้นเคยกับพุทธศาสนา หรืออาจจะรู้สึกว่าเรื่องศาสนาเป็นเรื่องไกลตัว
ใช่เลยค่ะ แต่ทุกคนรักสุนัข ทุกคนเข้าใจเรื่องราวของความภักดี ความไม่ย่อท้อ อโลกะทำให้เรื่องนี้มีความเป็นสากล จับใจคนได้ทุกกลุ่ม ทุกความเชื่อ มันทลายกำแพงทางวัฒนธรรมและศาสนาลงได้อย่างสวยงาม
และผลลัพธ์ของพลังทั้งหมดนี้ ก็คือภาพการต้อนรับที่อบอุ่นอย่างเหลือเชื่อตลอดเส้นทาง
ค่ะ มีรายงานจากสื่อหลายสำนักเลยว่า มีผู้คนหลายพันคนจากทุกเพศทุกวัย ออกมายืนรอต้อนรับข้างถนน
เป็นภาพที่น่าประทับใจมากนะครับ
มากค่ะ คนเอาดอกไม้มาให้ เอาน้ำเอาอาหารมาถวาย ถือป้ายให้กำลังใจ บางคนถึงกับคุกเข่าลงกับพื้นด้วยความเคารพ
ผมได้อ่านคำพูดจากผู้สนับสนุนคนหนึ่งเธอบอกว่าพวกเขาคือซูเปอร์ฮีโร่
อืม
หรืออีกคนที่บอกว่ารู้สึกเหมือนได้เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่ยิ่งใหญ่และดีงาม มันแสดงให้เห็นว่า การเดินทางครั้งนี้มันก้าวข้ามไปแล้ว กลายเป็นเรื่องของทุกคนที่อยากเห็นสันติภาพ
และไม่ให้แค่ประชาชนทั่วไปนะคะ ปรากฏการณ์นี้มันดังไปถึงระดับภาครัฐด้วย
ใช่ครับ มีการประกาศให้เป็น Walk for Peace Day ในหลายเมืองหลายรัฐเลย
อย่างที่ออสตินในเท็กซัส หรือกรีนส์โบโรในนอร์ทแคโรไลนา
แต่ที่น่าทึ่งกว่านั้นคือ มีผู้ว่าการรัฐถึง2คนออกมาต้อนรับด้วยตัวเอง
นั่นคือผู้ว่าการรัฐนอร์ทแคโรไลนาจอชสไตน์และผู้ว่าการรัฐเวอร์จิเนียอาบิเกลสแปนเบอร์เกอร์ทั้งสองท่านออกมาพบปะ แล้วก็มอบประกาศเกียรติคุณให้คณะสงฆ์อย่างเป็นทางการเลย
ซึ่งในบริบทการเมืองอเมริกาที่ค่อนข้างแบ่งฝักแบ่งฝ่าย การที่นักการเมืองระดับสูงออกมาสนับสนุนการเคลื่อนไหวทางจิตวิญญาณแบบนี้ ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับ
ไม่ธรรมดาเลยค่ะ
นั่นคือคำถามใหญ่เลยครับว่าทำไมการเดินทางครั้งนี้ถึงจุดติด ได้รับการตอบรับท่วมท้นขนาดนี้ ในสังคมที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง
ถ้ามองในภาพใหญ่ทางสังคมวิทยา มันมีแนวคิดเรื่องพิธีกรรมที่เป็นเหมือนกาวเชื่อมสังคมนะคะ
อ๋อ
คือในยุคที่โซเชียลมีเดียทำให้คนแตกแยกเป็นกลุ่มเล็กกลุ่มน้อย การได้เห็นการกระทำทางกายภาพที่เรียบง่าย และเป็นสากลอย่างการเดิน มันทำหน้าที่เหมือนพิธีกรรมสาธารณะที่ดึงคนออกจากโลกออนไลน์ให้กลับมามีประสบการณ์ร่วมกันจริง ๆ
เหมือนกับการสร้างพื้นที่ตรงกลางที่ทุกคนเข้ามามีส่วนร่วมได้ โดยไม่ต้องแปะป้ายว่าตัวเองอยู่ฝ่ายไหน
ถูกต้องค่ะ การเดินทางของคณะสงฆ์เปรียบเสมือนโอเอซิสแห่งความสงบที่ปรากฏขึ้นมาท่ามกลางพายุความขัดแย้ง สารของพวกท่านเรียบง่ายมาก ไม่ได้ประท้วงใคร ไม่ได้โจมตีใคร
แต่เป็นการเชิญชวนให้ทุกคนหันกลับมาค้นพบสันติภาพในใจของตัวเองก่อน
ซึ่งเป็นสารที่ไม่มีใครปฏิเสธได้ค่ะ
แล้วผมว่าอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญมากคือภาพที่มันปรากฏออกมานะครับ
ภาพของพระสงฆ์ในจีวรสีเหลืองอร่าม
ใช่ครับ ที่เดินอย่างสงบนิ่งไปตามภูมิทัศน์ต่างๆ ของอเมริกา ตั้งแต่ทุ่งกว้างในเท็กซัส ผ่านเมืองเล็กๆ ไปจนถึงเมืองใหญ่ มันเป็นภาพที่แปลกตา ทรงพลัง แล้วก็กระตุ้นให้คนต้องหยุดคิด
เป็นภาพที่มีความขัดแย้งในตัวเองอย่างสวยงามนะคะ ความสงบนิ่งแบบตะวันออกที่เคลื่อนที่ผ่านความวุ่นวายแบบตะวันตก มันสื่อสารได้มากกว่าคำพูด แล้วก็ทำให้คนฉุกคิดถึงความหมายของชีวิต
สรุปได้ว่าการเดินเท้าที่ดูเรียบง่ายตลอด108 วันนี้ ได้กลายเป็นปรากฏการณ์ทางสังคมที่สร้างแรงบันดาลใจอย่างมหาศาลจริง
ใช่ค่ะ เอาชนะอุปสรรคที่หนักหนาสาหัส แล้วก็เข้าไปอยู่ในใจของผู้คนทั่วประเทศได้สำเร็จ
ๆ มีคำกล่าวหนึ่งของพระภิกขุปัญญาคา ผู้นำการเดิน ที่ผมคิดว่าสรุปแก่นของเรื่องนี้ได้ดีที่สุดเลย
ท่านบอกว่า
วอชิงตันดีซีไม่ใช่จุดหมายสุดท้าย
เพราะ
สันติภาพของโลกคือสิ่งที่เราทุกคนต้องเดินไปตลอดชีวิต
โอ้โห คมคายมากครับ
นั่นหมายความว่า แม้การเดินเท้าของคณะสงฆ์จะจบลง แต่ภารกิจที่แท้จริงที่พวกท่านตั้งใจจะจุดประกาย มันเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น
ใช่ค่ะ และนี่คือประเด็นที่น่าขบคิดที่สุดสำหรับเราทุกคน การเดินทางครั้งนี้จะสำเร็จอย่างแท้จริงก็ต่อเมื่อ มันสามารถจุดประกายให้ผู้คนนับล้านที่ได้เห็น เริ่มเดินเพื่อสันติภาพต่อไปในวิถีชีวิตของพวกเขาเอง
ครับ
ซึ่งมันก็ได้ทิ้งคำถามที่สำคัญเอาไว้ให้เราทุกคนได้กลับไปคิดต่อนะคะว่า ในโลกที่เต็มไปด้วยการโต้เถียงอย่างรวดเร็วบนโลกออนไลน์ การตอบโต้กันแบบทันทีทันควัน
อืม
การเดินอย่างช้าๆ เพื่อสันติภาพ หรือการเลือกที่จะรับมือกับสิ่งต่างๆ รอบตัวอย่างมีสติ ใจเย็นและไตร่ตรองให้มากขึ้นนั้น จะมีหน้าตาเป็นอย่างไรในชีวิตประจำวันของเราแต่ละคนคะ